สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นะครับได้ส่งเสริมให้ผู้ผลิตอาหารแปรรูปที่บรรจุในภาชนะพร้อมจำหน่าย ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานการผลิตขั้นต้น หรือ Primary GMP ซึ่งมาตรการดังกล่าวนะครับจะทำให้เกิดผลดีต่อทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิตด้วยครับ เนื่องจากมาตรฐานการผลิตขั้นต้นหรือ Primary GMP นั้นจะควบคุมป้องกันการปนเปื้อนและอันตรายที่อาจจะมาจากสิ่งแวดล้อม ตัวอาคาร อุปกรณ์ที่ใช้ในกระบวนการผลิต ไม่ให้ปนเปื้อนผลิตภัณฑ์ ผลดีที่เกิดต่อผู้ผลิตทำให้ผู้บริโภค ร้านจำหน่ายและตลาดสินค้า มั่นใจและอุดหนุนสินค้ามากขึ้น หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อไปได้ที่คลินิก Primary GMP หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 02 590 7322 หรือทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับที่ www.fda.moph.go.th ครับ